อืม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Kana จะมาพูด เรื่อง ความจริงของ Kana <laughs> ความจริงก็คือ Kana เนี่ย อาจจะไม่ใช่คนเรียบร้อยขนาดนั้น เพราะ Kana เนี่ย พูดคำหยาบเหมือนกันนะคะ จริงๆอยากให้แบบ รู้ไว้ที่พูดเพราะในคลิปในหลายๆคลิปเนี่ย เพราะว่า กลัวไม่มีคนดู <laughs> จริงๆ Kana ก็มีพูดคำหยาบเหมือนกัน พูดไอ้เหี้ยไอ้สัตว์หรือ หรืออะไรนอกเหนือจากนี้ที่อาจจะแรงกว่านี้ <laughs> อีกมากมาย พูดเหมือนกันนะคะ ก็คือกลัวคนอื่นรับไม่ได้ แต่ก็แอบเขินได้ออกมาพูดเรื่อง <laughs> เดี๋ยวมาพูดคำหยาบ ยังไงก็ฝากตัวด้วยนะคะ จริงๆ Kana อาจจะไม่ได้เรียบร้อยขนาดที่หลายๆคนคิด แต่ก็ ส่วนใหญ่ก็จะใช้กับเพื่อนสนิท ใช้คำหยาบเฉพาะกับเพื่อนสนิท หรือบางทีอาจจะสตรีมเกมกับเพื่อนหลังจากนี้ก็ อาจจะมีคำหยาบอยู่ บ้าง หรือมาก <laughs> หวังว่าทุกคนจะรับได้ฝากติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ <laughs> ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะ <laughs>